ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆ อีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @kk444 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ @kk444 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @kk444 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลในกลุ่มมาโก้ VIP นะครับ เมื่อวานโรม่าก็พ่ายกับเจนัวไป 4-2 ก็เสียไปนะครับคู่นี้ ส่วนสเต็ปเมื่อคืนน่าเสียดายมากๆนะครับ เสียไปแค่คู่เดียว เดี๋ยววันนี้มาโก้ขอแก้ตัวใหม่ครับ ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับทีเด็ดมาโก้นะครับ เมื่อวานก็โดนโต๊ะรับประทานไป 2 คู่ ได้ครึ่งมาคู่หนึ่งแล้วก็เสมอไปคู่หนึ่งนะครับ 5 วันย้อนหลังเราก็ยังบวกอยู่นะครับที่ 22,500 เดี๋ยวนี้จัดไปอีก 4 ตัวครับ ก็ในกลุ่มโค้ด VIP โค้ดเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก 90% นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ KK444 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับจะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มากันที่คู่แรกสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นฟุตบอลในรายการบุนเดสลีกาเยอรมัน ออฟเฟนไฮม์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับ ก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับ บุกไปเอาชนะออฟเฟนไฮม์ได้ถึงถิ่น 1-0 นะครับสำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านออฟเฟนไฮม์ยังไม่แพ้ใครนะครับ ชนะรวดทั้ง 5 นัด ส่วนดอร์ทมุนด์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 สำหรับวันนี้นะครับ ราคาก็เปิดมาที่ดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งลูกนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้เจ้าบ้านออฟเฟนไฮม์ก็จะวางหมากมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับ คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นวาเวกฮอสนะครับกับมักซิมิเลียนไบเออร์นะครับที่จะเป็น 2 ประสานในแดนหน้า ส่วนดอร์ทมุนด์วันนี้ก็คาดว่าจะวางหมากมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้นะครับก็น่าจะใช้นิโคลัส ฟลูครุกนะครับยืนเป็นหน้าเป้าสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าฟอร์มเจ้าบ้านช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินนะครับเก็บชัยชนะ5นัดรวดวันนี้ได้เล่นในบ้านเจอกันคู่นี้ส่วนใหญ่ก็สูสีกันนะครับพอสู้กันได้วันนี้ออฟเฟนไฮม์ในบ้านน่ากลัวครับมาโก้คิดว่าคู่นี้เต็มที่น่าจะจบเสมอนะครับขออยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนวันนี้ออฟเฟนไฮม์มาดีมีกำไรครับ คู่ต่อมานะครับเรามาดูฟุตบอล ทางฝั่งของลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่าคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาก็ถล่มเซบีย่าไป 3-0 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับบาร์เซโลนายังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 4 เสมอ 1 ฟอร์มในการเล่นในบ้าน 3 นัดนะครับเก็บชัยชนะทั้ง 3 นัดยิงได้ 10 เสียไป 2 ลูกนะครับส่วนเซบีย่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ฟอร์มในการออกเยือน 2 นัดก็ยังไม่ชนะใครนะครับเสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 3 ลูกเสียไป 4 นะครับราคาวันนี้เปิดมาที่บาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยมาโก้มองว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันก็เป็นบาร์เซโลนานะครับเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 นัดนะครับเย่าเยือน 2 นัดล่าสุดเจอกันก็เซบีย่าโดนไป 3-0 ทั้ง 2 นัดนะครับวันนี้ต่อครึ่งลูกบาร์เซโลนาได้เล่นในบ้านมาโก้คิดว่าเซบีย่าต้านไม่ไหวครับมาโก้ฟันธงวันนี้ไปที่บาร์เซโลนาครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นฟุตบอลในรายการแชมเปี้ยนชิพนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 ในฟุตบอลลีกคัพนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 3 แพ้ 2 ฟอร์มในการเล่นในบ้าน 4 นัดก็ยังไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 2 เสียไป 5 นะครับส่วนซันเดอร์แลนด์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ฟอร์มในการออกเยือน 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 7 เสียไป 4 นะครับราคาวันนี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนซันเดอร์แลนด์ต่อเสมอนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมาโก้มองว่าฟอร์มเจ้าบ้านเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับเจอซันเดอร์แลนด์นัดที่แล้วสะดุดพ่ายกับคาร์ดิฟมา 1-0 นัดนี้น่าจะโชว์ฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับเจอกันส่วนใหญ่คู่นี้ก็สู้กันได้ครับวันนี้มาโก้คิดว่าซันเดอร์แลนด์ไม่น่าแพ้จัดไปไอ้แมวดำกำชัยชนะฟันธงครับ และคู่สุดท้ายนะครับเรามาดูฟุตบอลไทยลีกกันบ้างแบงคอกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคู่นี้ก็เป็นอันดับ 1 อันดับ 2 มาเจอกันนะครับนัดล่าสุดเจอกันคู่นี้ก็เป็นแบงคอกนะครับบุกไปเอาชนะบุรีรัมย์ถึงถิ่น0-2นะครับสำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับแบงคอกยูไนเต็ดชนะ 4 เสมอ 1 ฟอร์มในการเล่นในบ้าน 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 ยิงได้ 5 แล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะครับส่วนบุรีรัมย์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ก็เก็บชัยชนะรวดทั้ง 5 นัดเลยนะครับ ฟอร์มในการออกเยือน 3 นัด ชนะ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 3 เสียไปลูกเดียวนะครับ ราคาวันนี้ก็เปิดมาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อเสมอสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มเนี่ยช่วงนี้อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มกันทั้งคู่นะครับแบงคอกได้เปรียบได้เล่นในบ้าน วันนี้มาโก้ขออิงไปอยู่ทางเจ้าบ้านดีกว่านะครับเล่นในบ้าน วันนี้น่าจะได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลมีลูกฮึดลูกสู้ วันนี้คิดว่าน่าจะเก็บชัยได้มาโก้ฟันธงครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด VIP จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @kkccc ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ